ดีจ้ะครอบครัวคิดถึงกันบ้างไหมครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21 นะครับ มายินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่น4 นะครับ หลังจากที่หายไปเกือบ 1 ปีนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะ เดี๋ยว Minecraft เอาชีวิตรอดในซีซั่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแค่คนเดียวนะครับ ผมจะขอมาแก้มือจากซีซั่น2นะ เนื่องจากว่าซีซั่น2เนี่ยผมเล่นไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้น ซีซั่นนี้ผมต้องเล่นให้จบให้ได้นะ ไม่จบนี่ไม่ได้นะครับ โอเค <laughs> ก็คือเริ่มแรกมานะ เรามาอยู่ที่หมู่บ้านใช่ไหม อันนี้คือสร้างห้องมาแล้วคือกระตกใจอยู่เหมือนกันว่า ทำไมมันมีหมู่บ้านเลยวะ เกิดมาปุ๊บเจอหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ย <laughs> เว้ย ดีละ มันจะได้ไม่ต้องไปหาของให้มันเสียเวลาเนี่ยเราก็ได้ของมาแล้วเนี่ย เราได้ขนมปังมาแล้ว โอเค <laughs> เดี๋ยวนะในบ้านนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห มีข้าวเอาจิกเลยฮะ มีอะไรเดี๋ยวจิกให้หมดเลย เอ้ย นายอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าโอ้ย มีกล่องด้วย โอ้โห กางเกง มีบ้านหลังไหนที่ผมยังไม่ได้เข้าอีกไหมวะ อ่ะ บ้านหลังนี้แล้วกัน โอ้โห ผมพูดได้เลยว่า เริ่มต้นซีซั่นมานี่คือ ไม่ใช่เลย เริ่มต้นตอนแรกนี่ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรที่ดีขึ้นแล้ว <laughs> ในบ้านหลังนี้มีกล่องไหมไม่มี โอเค แต่ว่าผมก็จะไม่พยายามสร้างบ้านใกล้กับหมู่บ้านเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามีโจรบุกหมู่บ้านนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านที่อื่นนะฮะ สร้างให้มันไกลๆหมู่บ้านหน่อย มันจะได้ไม่ต้องมา ลำบากลำบนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นทำอะไรก่อนดีวะ เอ๊ะ มันปกติมันต้องตัดไม้ก่อนไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะ อันนี้ทำไมผม โอ้โห ฟางข้าวแล้ว อันนี้บล็อกอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย หินเรียบ เอามาทำไมวะ อุ้ย มีแมวด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปหาปลาแล้วก็เลี้ยงน้องเขากันนะ แหกกฎไมค์คราฟมามากพอแล้ว แล้วเรามาตัดไม้กันก่อนดีกว่า อ๋อ โอเค อ่ะ โอเค ทำโต๊ะครับ แล้วก็ทำกิ่งไม้ โอเค เดี๋ยวตัดมาอีก กระบอกหนึ่ง อย่างนี้ แล้วก็ โอเค ทำขวาน โอเค โอเค ทำขวานไม่เป็นนะเมื่อกี้ โอเคเผื่อใครตกใจนะก็ คือผมลง Data Pack อันหนึ่งนะที่เขาจะเรียกว่าการตัดไม้อะแบบตัดรวดเดียวนี่คือเราจะได้ไม้มาแบบ ทั้งหมดเลยอ่ะคือหมายถึงว่า เราตัดปุ๊บเนี่ยต้นไม้มันก็จะหักให้หมดเลยนะมันจะได้ช่วยเวลามันจะได้ช่วยประหยัดเวลาในการตัดไม้ของผมนะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะประมาณนี้ผมก็เพิ่งตรัสรู้นะครับผมว่าขวานของเรานะผมมันใกล้พังนะว่ามันใกล้พังแล้วต้นไม้มันจะตัดต่อไม่ได้นะ อ๋ออยู่นู่น หาไม่เจอซะละ โอเคเดี๋ยวผมคราฟขวานมา หลายๆอันเลยดีกว่านะ ไปตั้งรกรากดีกว่านะอุ้ยดูเหมือนว่าเราอาจจะได้สร้างบ้านกัน part นี้เลยก็ได้เนี่ย ไปเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาสร้างโครงบ้านกันก่อนดีกว่านะก็เดี๋ยวจะ ลองคิดดูเล่นๆว่าเราจะสร้างบ้านแบบไหนกัน พอจะสร้างจริงนี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันไว้ว่าเราจะสร้างบ้านแบบไหน <laughs> ก็เรื่องการลงคลิปนะครับผมก็อาจจะนานๆทีลงคลิปเหมือนเดิมนะก็มันบางทีมันก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีบางทีมันก็ เหนื่อยๆกับการลงคลิปอยู่เหมือนกันนะ เหนื่อยกับการทำคลิปสิ บางทีแต่ช่วงนี้ผมอาจจะ เล่นได้แหละนะครับ ที่ผ่านมามัน ผมรู้สึกว่ามันหมดไฟเฉยๆฮะ ผมก็เลยแบบว่าผมจะขอลงงดลงคลิปไปก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าน่าจะมีไฟ กับการทำคลิปขึ้นมาแล้วล่ะนะโอเคเดี๋ยวผมว่า part นี้ผมจะวางโครงบ้านไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปลงถ้ำเนี่ย เพราะว่ามันเป็น part ที่แบบว่า ก็ทำอะไรไปก่อนอะทำอะไรได้ทำไปก่อนเพราะมันยังไม่มีแผนนะ ผมรู้แล้วผมจะสร้างบ้านแบบไหนนะ แบบบ้านนะก็อย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะ แบบบ้านผมก็มั่วๆไปฮะ อันนี้คือ คิดขึ้นมาแบบ เรียวๆเลยว่าเราจะเอาบ้านแบบไหนฮะ ก็คือพอนึกได้นิดนึงว่าจะเอา ไอ้ข้างล่างเนี่ยเป็นห้องเก็บของเพราะฉะนั้นก็ เอาห้องเก็บของนั่นแหละข้างล่างนะ อ๋อ อันนี้ฉันทำอะไรของฉัน วางคืนโอเค มันจะต้องขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง มันหัวมันจะได้ไม่ต้องติดปกติตรงนี้ผมจะต้องทำเป็น ที่กั้นนี่ว่ะ โอ้ยไม่สวยเลย สวยไม่สวยก็สร้างๆไปเถอะ <laughs> ได้เหมือนกันนั่นแหละบ้านคือบ้านแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาสร้างเอาดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราวางแค่โครงบ้านแบบนี้ก็พอนะ โอเคเดี๋ยว จะมืดแล้วนี่ว่ะ เดี๋ยวผมจะต้องไป ไปลงถ้ำนะฮะ เป็นวินาทีที่กูไม่อยากจะลงเลยเป็นไรไม่รู้เนี่ยคือกลัวถ้ำ Minecraft เนี่ยโอ้โหปัญญาอ่อนว่ะ ปัญญาอ่อนชิบหายมึง กลัวถ้ำ Minecraft โอ้ยอ่ะโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าบันใหม่เช้าวันใหม่นะ ทรัพยากรของเรานะตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะล่อยหลอนะ อุ้ย นี่มันดีไซน์บ้านแบบใด เดินทะลุออกมาได้ด้วย เฮ้ย อันนี้มันไอ้ควันลมเอ้ยเตาลมควันเอ้ยเอาไปทำอาหารได้โอเค มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรเลยมาเกิดใกล้หมู่บ้านซะด้วย จริงๆนะมันใกล้หมู่บ้านจริงนะโอ้ยมันลงได้ไหมเนี่ย ลงได้โอ้ยซอมบี้ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดออกมาก็โดนโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขึ้นมาดิแน่จริงขึ้นมา ตายซะ คือการครับ เฮ้ยเอานี่ไปทำขนมปังหน่อยก็ได้วะการทำดาบ ก็เป็นความคิดที่ไม่ได้แย่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำดาบกันดีกว่าและเช่นเคยฮะก็เมาส์ของผมมันก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ผมก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำไงผมก็เลยแบบเวลาผม จะเลือกของอ่ะผมก็ต้องเอานิ้วอ่ะ สมมติว่าของมันอยู่ช่อง9ใช่ไหมผมก็ต้องเอานิ้วของผมยื่นไปกดเลข9อย่างงี้ มันเป็นอะไรที่แบบลำบากมากอะตอนนี้เกม Minecraft มันทำอะไรผมไม่ได้ละเพราะฉะนั้นคือเสียงแอมเบียนอะไรผมปิดไปหมดละ ผมจะไม่ได้ยินเสียงถ้ำอีกต่อไป หรือว่ามันได้ยินวะไม่รู้วะ โอ้ยแต่แม่งน่ากลัววะ แต่โอ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างวะ แล้วมันทำไมมันเป็นทางลงไปอย่างนี้เลยเนี่ยเอ้ยเราเจออะไรด้วยเนี่ย โอเค โอ้ยน่ากลัววะ เราเดี๋ยวเรา โอ้ยอ๋อมัน เฮ้ย นี่กูไม่ได้เล่น Minecraft มาขนาดไอ้ แบบ ไม่ได้เล่นมานานถึงขั้นขนาดแบบเหล็กมันต้องใช้หินในการขุดเนี่ย โอ้โห กูก็ว่าอยู่ทำไม ไอ้แร่เหล็กมันขุดยากวะ เดี๋ยวขุดหินไปสัก หลายๆชุด เดี๋ยวขุดเหล็กก่อน เราโชคดีมากเปิดมาแล้วก็เจอเหล็กเลย โอเคเดี๋ยวขุดก่อนแป๊บนึงนะซอมบี้อย่าเพิ่งมานะ มาไหมโอเคไม่มาเนาะ เล่นระดับง่ายมันน่าจะไม่มาหรอกมั้งไม่เหมือนระดับยากนี่โอ้โห นึกว่าดงผีดิบไอ้ห่า โอเคเราเจอลาวาแล้ว งั้นก็โอ๊ยโอ้ยถังแม่งอยู่บ้านนี่เหี้ย โอ้โหอุตส่าห์เจอลาวาเว้ย แล้วก็คือเรื่องที่มันแปลกมากเลยคือผมเจอเหล็กก่อนถ่าน เป็นไปได้ยังไงก่อน แต่ผมดันไม่เจอ อันนี้เว้ย ผมไม่เจอถ่านไม่เจอ แม้กระทั่งก้อนเดียวไม่เจอวะโอ๊ยอู้เป็ดโอ๊ยมันน่าจะค่ำแล้วนี่วะ แม่งโอ้โห เจอเป็ดว่ะ เดี๋ยวกลับไปนอนกัน นอนได้หรือยังเนี่ย อ๋อไม่มีเตียงอีก อุ้ย โอ้ลงโอ้โอ้ เฮ้ยป้า ทำไมมัน ลงมาแค่นี้มันเจอเหล็กอะ เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ๊ะมันผมว่ารู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วอะ มันลงมาขนาดนี้แล้วมันแบบ ไม่ได้ลงไปลึกอะไรขนาดนั้นอะแต่มันเจอเหล็กเลยอะเจอไหมอะเฮ้ยปกติลงมาขนาดนี้มันต้องเจอดิทำไมไม่เจอเนี่ยเฮ้ยขนาดแค่ถ่านนะเนี่ยทำไมมันหายากจังอะ นี่ไงโอ้เจอสักทีถ่าน โอเคได้ละ ทำทางอันนี้ก่อน โอเค เออไว้ถ่านนี่มันก็หายากอยู่เหมือนกันนะ ซะที่ไหนอะ โอเค ได้มากี่ก้อนวะโอ้โหได้มา2ก้อน เอ้ย จะล่วงไหมวันนี้ โอเคได้ ลงไปสำรวจดีไหมอะโอ้ยกูโอ้โหจะล่วงอีกแล้วฮัลโหล guys ทองแดงขุดไปหน่อยก็ดี เพราะว่าเอาไว้ทำสายล่อฟ้านะเดี๋ยว ฟ้ามันผ่า บ้านอะไรอ่ะ อ๋อดินนึกว่าอะไรก็ว่าอยู่มันคืออะไรว่ามองตั้งนาน มามีอะไรมีถ่านไหมขอร้องแหละอยากได้ถ่านเว้ย เนี่ยเจอละ เฮ้ยไม่งั้นจะมีซอมบี้มาเปล่าวะ โอ้ยเหี้ยชิบหายไอ้ห่า ไปแล้วกู <laughs> ขนลุกเลย โอเคใจเย็นซีโอเราคุยกันได้อยู่ดีจะเดินมาก็มานะ โอเค ระเบิดระเบิด โอ้ยตรงนี้สวยมากโอเคเดี๋ยวเดินมาตรงนี้เดี๋ยวปักไฟกัน เดี๋ยว CEO มันเดินมา โอ้ไอห่าอันนี้ไม่ใช่แค่ CEO หรอวะ มัน อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ยมึงโกงอ่ะไอชิบหาย ว่าไงจ๊ะ โอ๊ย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 ถ้ากูตายนี่กูไม่ตลกกูถ้ากูตายกูไม่ตลกนะ โอ๊ยเอ้ยซีโอ เฮ้ยโอ้โห อุ้ย เอาเข้าไป โอเคมา เดี๋ยวลองดูสำรวจถ้ำดิ ไม่น่ามีอะไรละโอเคเดี๋ยว เราขุดฐานไปเลยดีกว่า โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะกลับบ้านผมละ โอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะผม บอกว่าจะไปเจอกันที่บ้านเหรอแล้วบ้านกูมันอยู่ไหนวะ <laughs> ชิบหายแล้วกูหลงบ้านโอ้แย่แล้วหาบ้านตัวเองไม่เจอโอเคเจอแล้วหมู่บ้านนี่ไงบ้านตัวเองอยู่นู่น แต่ขอพักอยู่ที่บ้านชาวบ้านแล้วกันนะ ขี้เกียจเดินกลับบ้านแล้วอะโอเคนะครับก็ สำหรับ Minecraft part นี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับผมก็เดี๋ยว part นี้ ไปละนะครับผมเจอกันนะครับผม